เอ้ยเนาะ ไว้คนเก่งบ่ เก่งบ่เนาะบ่ลูกบ่ ยังว่าเอ้ยจ้าเองว่า
ได้ น้องเติ้นบ่ได้ลา
น้ำบ่ล้างได้ชูในน้ำบ่ล้าง
ม น้องเติ้นบ่ได้ลาม
ได้แล้วบ่
อืม เออถ่ายวิดีโอ ให้มันหัวแหน่อีพ่ออยากเห็นหน้าเนาะลูก อีพ่อดากเห็นไตเติ้นตั่วลูกเฮ้ยมามาหน่อยนี่แม่
เนี่ย มา น่ะ
มามาหน่อยนี่แม่ ตอนนี้กับตอนเกิดใหม่เธอช่างแตกต่างกันซะเหลือเกิน <laughs> แม่ติ๊กหยอกมันบ่หัวมันบอกนำแม่
ว้าย ว่ามันลาเฮ็ดอีหยังหึ หึ เฮ็ดอีหยังกลัว มันเฮ็ดอีหยังน้อ ห่วย ยิ้มมา หน่อยปากคือม่ำแท้ว่าบ่ คือปากม่ำแท้ลูกฮะ อย่าม่ำหลาย อย่าม่ำหลายห่วย ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ ไปกัน ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ
ไปนี่จากมันแม่ไปนี่จากมัน
ไปกันเด้อเด้อ ไปจากกันเด้อ เงื้อ คนเก่งเนาะ เนาะ
ตาใหญ่ๆ
คนเก่งเนาะลูกเนาะ เก่งคักเออน่ะ
พูดมันบอกนำ
บ่เว้ยบักหลาถึกเลขอีกแล้วเนาะลูกเนาะโอ้ยบ่ได้ค่านมนะลูกเนาะ ถ้าได้ค่านมให้บักหลาเนาะอืม เนี่ย แม่ไม่ชอบปันผาแล้ว
น่ะยายไปแล้วไปแล้วลูกไปแล้วว้ายายไปแล้วตัว เออ ใจเตือนเมื่อไหร่ลาม เตือนเมื่อไหร่ลาม เนาะ